โอ้ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับโอ้โอ้ ตาเป็นไรอ่ะ อืม
Two thousand years later.
โอ้กลับมาตาสะอาดใสวิ้งเหมือนเดิมเลยอืมใช่เลยครับเนี่ยเอาละครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TOKUNG อีกครั้งหนึ่งและอยู่และอยู่ในเกม Minecraft นะครับผมนะเออวันนี้เราจะมาเล่น Minecraft ชีวิตรอด add-on กันอีกเช่นเคย ซึ่งในวันนี้ผมก็ จะมาเล่น Minecraft ชีวิตรอด add-on นะครับผมเป็นซีรีส์เอาชีวิตรอด add-on แบบแฟนตาซีนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า รายชื่อ add-on ในวันนี้ผมลงอะไรไปบ้างนะฮะและนี่ก็คือโฉมหน้า add-on ทั้งหมดที่ผมลงไป นะครับผมส่วนใครที่อยากจะได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้ง link ไว้ที่ด้านล่างคลิปเลยหรือในคำอธิบายนะครับผมนะ เออก็ลองเข้าไปโหลดเล่นกันได้นะฮะแต่ก็ ระวังแหลกนิดนึงนะฮะผมบอกเลย โอเค มาเดี๋ยววันนี้เราจะมาเล่นเอาเอาชีวิตรอดกันนะครับผมโอเคมาเกิดมาเนี่ยเราเจอต้นไม้สูงๆเลยอันนี้ไม่ได้สร้างนะครับแต่ว่ามัน generate ขึ้นมาจริงๆนะฮะไม่ใช่แบบสร้างขึ้นมาเป็น prop ตกแต่งอะไรนะฮะเออโอเคเดี๋ยวเรามาตัดไม้ก่อนดีกว่านะครับ หาไม้ที่แบบตัดง่ายๆก่อน เฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียอะไรเนี่ย โหตีทีสามหลอดเลยเว้ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะ อ้าวไม่หายแล้วเหรออย่าเข้ามานะอย่าเข้ามานะอย่าอย่าเข้ามานะ โหได้เป็นอ่า iron nugget ด้วยนะครับผม อะไรกันครับเนี่ยเกิดมาก็เจอ skeleton ถือดาบเลยไม่ธรรมดาเออ ตัดไม้ครับผม มาฮะ ในช่วงค่ำคืนแรกเราจะต้องแบบอ่า speedrun นะฮะ speedrun speedrun นะฮะเออ โอ้นี่เหมือนผมจะอยู่ใน biome อ่า flower หรือเปล่าเนี่ย ดอกไม้เต็มเลยนะฮะ โหดูดิโถ ดอกไม้เต็มเลยอะไรกันครับเนี่ยโอ้โห เฮ้ยอันนั้นเป็นภูเขาหิมะใช่ไหม ไปดีกว่าครับผมไป มันจะแหลกนิดนึงนะคือผมเล่นในแบบเล่นแบบโทรศัพท์นะเออแบบเล่น ปกติผมกะจะใช้อ่าสาย วี ที จี ต่อแล้วก็เล่นนะฮะแต่ว่า ขี้เกียจนะฮะเดี๋ยวมันจะเสียเวลาในการทำงานของผมนะผมก็เลยแบบ รีบนิดนึงนะครับผมก็เลยแบบเล่นแบบนี้ไปก่อนเดี๋ยว part หน้าเดี๋ยวเราจะต่อสาย วี ที จี เล่นกันนะผมบอกเลยว่าสะดวกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราขุดหินสักหน่อยนะอ่าหา location ดีๆนะฮะตัดในนี้ตัดทุย ขุดสิเออตัดอะไรล่ะเออไอ้บ้า เราจะขุดไปสักแบบประมาณ อืม เอาให้เยอะพอสมควรแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้เราขุดมา ยี่สิบ อัน ยี่สิบ อัน ยี่สิบ บล็อกพอดีนะครับผม โอเค เดินทางต่อครับผม โอ้โห เจ็บเจ็บ ไปครับผม เอ้ย เฮ้ยนั่น เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ นั่นคืออะไร โอ้ เอ้า หิวข้าวซะแล้ว อะไรครับ อุ้ย ผม โอ้ ผมเจอแล้ว โอ้ บัลลอด โอ้ กูวิ่งก่อน กูหิวข้าว กูตาย ไม่นะ <laughs> อย่านะ เราไม่ใช่ศัตรูกัน เราเป็นเพื่อนกันไง เออ ตอนนี้ผมขอขุดแร่ถ่านนะฮะ แป๊บเดียวนะครับผม ขอเวลาสักครู่นะฮะ เดี๋ยวผมจะเผาเนื้อกินก่อนนะฮะ เพื่อดำรงชีพนะครับ โอ้ อะไร อืม อะไร โอ้ย เออ ตายไปซะ อะไรอยู่ดีๆมากัดอะไรครับเนี่ย อยู่ดีไม่ว่าดี โอ้ยตาย ดอกดอกไม้ด้วย ตั้งใจจะให้ดอกไม้เราก็ให้ดีๆสิ เออไม่ใช่ <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวทำเตาเผานะครับ แล้วก็ขอย่างเนื้อก่อนนะครับ โอเค มีน้อยใช้น้อย มีมากใช้มากครับผม นะ เออ เราอย่าไปขี้งกนะครับผม ไปเจอแกะ เอาก่อน ต้องรีบฆ่านะครับ ก่อนที่มันจะสายเกินไป เฮ้ยนั่น อ๋อ มันคือฟอสซิล มันคือกระดูกเหรอ โอ้ ผมก็มองเป็นอะไร ไอ้บ้าเออ มันคือฟอสซิลนะฮะ โอ้ย ดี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  เฮ้ย แต่ว่าผมเจอแกะสามตัว สามตัวก็แย่แล้ว สองตัว ตาย อีกตัวนึง อีกตัวนึง เร็ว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  จะได้ทำเตียง จะได้ทำเตียง โอ้ย แหลกมากเลยท่านผู้ชม โอ้ย ท่านผู้ชม ผมต้องขออภัยด้วยนะฮะ ถ้าภาพมันแหลกเกินไปนะครับ โอเค โอเค เออ เออ เยี่ยมไปเลยนะครับ โอ้ย พระจันทร์สวยมาก โอ้ ดูดิ พระจันทร์โคตรสวย shader แบบ โอ้โห ดีมาก ดีงาม ดีเลิศเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขุดย่างเนื้อให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะ วูเจออะไรวะน่ะ อัศวินอมตะวะน่ะ ดูเบนเทนมากเกินไปใช่ไหม วิชยุทธนะ ไม่ใช่ <laughs> ผมมันเดินมาหาผมแล้วเว้ย มันเดินมาหาผมแล้วว่ะ ว้าเออ มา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  ให้หมด ขอ อู้ อ๋อ ตีแค่นิดเดียว โอเค โอเค โอ้ เจ็บ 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 โอ้ ตายง่ายเหมือนกันนี่เราอ่ะ <laughs> ตอนนี้ผมยังไม่สามารถที่จะทำไอ้นี่ได้นะครับ เพราะว่าเหมือนของจะยังไม่พอแล้วก็เหมือนเราจะต้องรอพวกนี้ซัมมอนแบบมาเยอะๆ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำไอ้นี่แบบ คือตอนแรกอะผมจะทำเป็นดาบแบบดาบที่แบบ damage สูงนิดนึงอะ damage แปดอะคิดว่านะ ถ้าจำไม่ผิด เอ่อ อยู่ไหนวะ เออ นี่ Great Sword นะครับ คือมันผมถ้าอยากทำจริงๆอ่ะ ผมหาใยแมงมุมมาทำแทนก็ได้นะ แต่ว่า คือประเด็นคือแมงมุมมันไม่เกิดไง เออ เดี๋ยวผม เฮ้ย มันจะติดหัวป่าวะ <laughs> อุ้ย เอ่อ ผมวาง save ก่อนดีกว่านะครับ อ่า มีคนตีกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยไปเชียร์นะครับผม อ่า เช้าวันสดใสพร้อมกับทหารมากมายที่อยู่ข้างหน้าผมนะฮะ ผมไปทำอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย ฮะ คุณพี่ ทำไมคุณพี่ไม่ออกันเยอะจังเลยคะ ว้าว โอ้โห ตกใจเหี้ย อุ้ยนี่ โอ้โห drop เยอะเลยนะฮะ คือ คือต้องให้พวกไอ้ทหารนี้ฆ่าหรือพวกนี้ฆ่าครับเนี่ย คือมัน drop เพื่ออะไรอ่ะ สีฟ้าๆเอามาก่อน ไปแล้ว ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เราอยู่ต่างแดนกัน เราอย่ายุ่งกันเลย <laughs> กลัวนะ เออ แบบตัวมันใหญ่มากนะฮะ โอเค มา เดี๋ยวเราจะไปเป็นนักรบมังกรนะฮะ เราจะไปล่ามังกรกันนะครับผม ไป let's go พร้อมหรือยังไอ้เจ้ามังกรหน้าโง่ นี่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 มันบินแล้ว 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 อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง โอ้ ผมเก็บของก่อนนึงโอ้ยโอ้ยโอ้ยหวงของหวงของ วาย ว้าว เว้อเว้อมาสิ อ้าว ตาย เอ้า <laughs> เอ้า เอ้า ตายแล้วเหรอ อะไรครับเนี่ย ตายง่ายจังวะ โอ้โห มังกรแค่นี้ ตายเลยเหรอ ผมก็นึกว่าจะถึกโถ่เอ้ย บ้าจริง ปุ๊บปั๊บซัมเบ้ เก็บของครับผม มีอะไรให้เก็บบ้างเอ่ย เดี๋ยวผมขอเดินสำรวจอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ ปัญหาของเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับ ชุดเกราะมังกรสีทอง ว้าว ไม่โคตรเท่และพอดีด้วยนะ เหลือเกรดอันเดียวนะครับ แต่ว่ามันทำอาวุธไม่ได้ ทำได้แค่ชุดเกราะนะครับ โคตรเท่อะเออ ชุดเกราะแบบสีทองอร่าม แต่ไม่มี buff เหี้ยอะไรเลย ไม่แปลกครับผม น่าจะเป็น bug เอ่อ add-on นะครับ คิดว่านะ เออ โอเค เดี๋ยวขอรับประทานอาหารอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ ผมเห็นมังกรสองตัว เอาจริงผมก็อยากฟัดกับมันอะ แต่ว่าไม่รู้จะสู้ได้หรือเปล่าเนี่ย คือ มัน มันใจมันก็สู้นะ แต่ว่าถ้ามันพ่นไฟขึ้นมาเนี่ยชิบหายเอาจริง <laughs> เออ ไปฮะ ลองดู เราอาจจะสู้มันได้ก็ได้ อู้ เสียงดัง เสียงดัง เบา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  ผมอยากรู้ว่าแร่มันคืออะไรอ่ะ เดี๋ยวค่อย ค่อยไปขุดแล้วกัน คืออยากรู้ว่าไอ้สองตัวนั้นมันตีกันเหรอ หรือว่า โอ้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  โอ้ยมันตีกันนะผู้ชม เฮ้ยมันวางไข่ด้วย ดูดิ ดูดิ ตอนนี้ผมไม่ได้อะไรแล้ว ไม่ได้โฟกัสมังกรตีกันนะ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยว เฮ้ย อะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อะไรกูอยู่ดีกูเป็นลูกหลงเฉยเลยอะไรครับเนี่ย เออ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมีน้ำด้วย มันมีน้ำด้วย ว้าว กูแตก กูตาย อย่า โอเค รอดแล้ว <laughs> อย่าไปในป่านะ อยู่ตรงนั้นแหละ โห อีกแล้วเลย ตัวนั้นอีกแล้ว เอาตาย เอาเรียบร้อย เอาของอ่ะ อ๋อ นี่ไง drop แล้ว โอเค เป็นเกล็ดมังกรสีออกแดงเหลืองนะฮะ ว้า ไอ้เหี้ย อะไรครับเนี่ย โอ้โห เกินไป <coughs> มึงเว้นช่วงกันหน่อยก็ได้ ผมเอาอี อีนี่ก่อน เออ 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 ตายซะ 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 ตียากนะครับ ตียากเหลือเกิน หันยากด้วย ไม่ใช่อะไร นะฮะ อ๋อ ตัวนี้ตายนะ ตัวนี้ตาย ตัวนี้ตาย ก็ drop เหมือนกันนะฮะ ส่วนอีตัวมังกรสีทองเนี่ย อีคิงกิโดล่าเนี่ย มานี่ มาดิ มานี่ มานี่ คิงกิโดล่า ตายซะ เก่งก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอก ไม่ได้เก่งอะไรหรอก เอาชิบหายแล้วมันบิด ลงมา ลงมาเพื่อน ลงมา อย่าพ่นไฟนะ ลงมาเพื่อน ลงมา ใจใจนี่วะ เราอย่าบินสู้สิ ใจใจสิเพื่อน ฟาก <laughs> ลงมา ไม่ลงมาด้วยนะ เฮ้ย แล้วมึงไปพ่นไฟใส่ใครอ่ะ กูนี่ ตีกูนี่ นี่ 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 เออ และในคลิปนี้ผมได้ฆ่ามังกรไปทั้งหมดสี่ตัว ว้าว โคตรเท่เลยอ่ะ ถ้าผมจะเอาขึ้นได้นี่มีบล็อก <laughs> อุ้ยนะ เอ่อ วางเป็นขั้นเป็นขั้นสวยๆแล้วกันนะครับ โอ้ เยี่ยมไปเลย มันเก็บไงอ่ะ เฮ้ย ผมกลัว กลัว กลัวไม่ได้ของว่ะ <laughs> มันเก็บไงอ่ะ หรือว่าผมต้องใช้มือเก็บ แป๊บนะ เอ่อ อุ๊ย อ๋อ โอเค <laughs> เอากลับไม่ได้แล้ว โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เอา เอาไว้งั้นก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมา คือเราน่าจะหาที่อยู่อาศัยที่นี่สัก สักระยะหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าเราจะต้องรอไข่มังกรฟักนะครับ โอเค เดี๋ยวไป เอ่อ สำรวจในดินแดนทะเลทรายสักนิดหนึ่งนะครับ ผมอยากรู้ว่าพวกเนี้ยมันคืออะไรนะครับ นี่นี่นี่เห็นไหม ที่มันอยู่กันตามพื้นที่เนี่ย มันคือแร่อะไรอ่ะ แล้วมันเกิดทุกที่ด้วยนะ และดูเหมือนน่าจะใช้ที่ขุดหินไม่แตกนะฮะ คิดว่านะ ลองดูก่อนนะครับ แค่อันเดียวก็ไม่เป็นไรหรอก เพราะมันเกิดเยอะมากนะฮะ อุ๊ย อ๋อ ตาย <laughs> โอ้ย อะไรครับเนี่ย อ๋อ มันคือดี้นี่เอง อ๋อ โอเค เราสามารถทำไอ้โต๊ะค้างได้แล้วใช่ไหม เราแค่ขาดสองอันแล้วก็ได้เลย นะฮะ จัดไป วัยรุ่น ยอมติดพิษนะฮะ ไม่เป็นไร แค่นิดเดียว นะฮะ โอเค โอ้โอ้ โอ้โอ้ มันติดเป็นสถานะ Wither ด้วยไง มันไม่ใช่ติดพิษธรรมดานะฮะ ติดเป็น Wither เลย อ๋อ ติดแค่แป๊บเดียว โอเค โอเค ได้อยู่นะครับ โอ้ นี่เราสามารถทำชุดมังกรอีกชุดหนึ่งได้แล้วนะ เอ่อ เราทำโต๊ะค้าเพิ่มนะฮะ <laughs> ง่าย ง่ายกว่าเยอะ อ่า ไม้นะครับ แล้วก็ นี่ ปึ๊บ แล้วก็ทำ อ๋อ ไอ้เหี้ย ไม่ได้เอาของออกมา <laughs> อุ้ย อย่าโลกสิลูก มันคือเกาะ ไม่ใช่ ไม่ มันคือ อุ้ย เหี้ย หลุด อ๋อ ไม่หลุด <laughs> มันคืออะไรอ่ะ โอ้ เฮ้ย โลลิ โอ้ my god โลลิเต็มเลย เก็บไงอ่ะ ตีให้ตายเหรอ อ๋อ โอ้ เยี่ยม เยี่ยมไปเลย ผมว่าเดี๋ยวผมหาที่อยู่อาศัยดีๆสักนิดหนึ่งนะฮะ เอิบ โอเค ก็สำหรับวันนี้ <laughs> นะครับผมเป็นอะไรที่เร้าใจมากๆนะครับผมได้ทำการล่ามังกรไปทั้งหมด สี่ตัวนะฮะ แล้วก็ อ่า เจอไข่มังกรที่กำลังจะฟักตัวในอีกไม่นานนะครับผม ซึ่งตอนนี้เราอยู่ในไบโอมทะเลทราย ก็คิดว่าน่าจะต้องหาแม่น้ำในเร็วๆนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาปลาให้มังกรนะครับ ถือว่าเป็นการเลี้ยงมังกรให้โต แล้วก็เชื่องนั่นเองนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมนะฮะก็สำหรับคลิปสำหรับโอ้ยก็สำหรับคลิปนี้นะผมใครที่ชอบนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมเลยนะฮะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปนั่นเองนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับยี่วู้ไปแล้ว